ก็อวยพรแล้ว
อวยพร
เมื่อไรแม่จะตื่นมาเลยอวยพร
อวยพรว่าอะไร
นะ อวยพรว่าไงไม่ทัน
จำได้ไหม
มีความสุขมากเลย
ถ้าไม่กินแตงโมจะหาสับปะรดมาให้ สับปะรดที่นี่คือเปรี้ยวมาก ทำไมต้องไปเสียบไปสามอัน
ขอให้แม่มีแต่ความสุขเลยนะ แข็งแรง สมบูรณ์นี่ไม่ต้องกันแต่มั้ง สมบูรณ์พอ แข็งแรงง่ายนะ เป็นที่รักของ ลูกๆหลานๆเหลนอีกด้วยนะเหลน
รัก
เหลนนะเหลนมันรักอ่ะ
เป็นที่รักของลูกๆหลาน
และเหลน
เหลนเหลนไปแย่มันเรื่อยอ่ะมันคงกัน
มันไม่รัก
ไอ้ ทะเลาะกันตลอด
เดี๋ยวถ้ามันไม่อยู่มันจะเสียนั่นน่ะคิดถึงมันรู้ป่ะมันอุตส่าห์กดนอนใช่ไหมจะลุกก็เออเอา
เขาอุตส่าห์ดูแล
คุมเก้าอี้
นอนไม่ถอดรองเท้ามันก็ถอดให้
เออ เวลามันจะไปไหนมันก็อุตส่าห์มาสะกิดว่าหนูจะไปนะยังไม่ว่ามันอีกไงมันยุ่งกับ ได้นะมันก็จะได้
อวยพรแม่สิ
ก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงครับ
แข็งแรงจ้ะ
ยังไม่ทันกดเลยอ้าวเริ่ม
ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรง ไม่ต้องตุ้ยนุยไปมากกว่านี้แล้วนะ โอเคไหม
ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้กินอิ่มนอนหลับฝันดีทุกคืนเลยค่ะ
โอ้โห อ่าน้อง
ขอให้คุณแม่แข็งแรงนะคะ สุขภาพดี อายุขัยยืนอยู่กับลูกๆหลานๆไปนานๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง ไม่ดื้อ ไม่ซน อย่ารังแกหลาน เหลน ไม่รังแกหลานเหลน ขอให้แข็งแรงทุกวันค่ะ
ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีลูกชายน่ารักน่ารักหล่อๆเป็นนาน